ครับ ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับพี่น้องนะครับก็ถือว่า กระเทียมครับงามๆครับ นี่ครับกระเทียมงามๆครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ หนุ่มวังหินนะครับก็ได้ทำการนะครับ เก็บ นะครับ กระเทียมครับนะครับลองถอนเบิ้งนะครับให้พี่น้องได้เบิ้งได้ชมนะครับว่า หอมมื้อนี้จะกระเทียมครับกระเทียมนะครับหลังจากที่กู้เก็บหอมไปแล้วนะครับกระเทียมนะครับนี่ครับ หัวใหญ่ครับพี่น้องนะครับก็ถือว่า ได้มาเก็บนะครับในสวนนี้นะครับเดี๋ยวพี่น้องมาดูนะครับว่า ผลผลิตเป็นจังไดแน่นะครับพี่น้องนะครับ หลังจากนะครับถือว่า หนุ่มวังหินนะครับได้ บอกพี่น้องนะครับ มาเบิ่งกันนะครับว่าจะได้หลายขนาดไหนครับ ครับ เก็บกู้ครับ หอมครับ หอมกระเทียมนะครับ ถือว่า ได้ประมาณนี้นะครับ นะถือว่าบ่ใหญ่แห้งนะครับ พอสู้ปีแต่ว่าก็ ถือว่าผลผลิตนะครับก็ ผ่านครับ หลังจากหนุ่มวังหิน ได้บอกพี่น้องนะครับว่าหลังจาก เฮ็ดแล้วนะครับในการกู้นะครับกู้เก็บหอมเก็บกระหอมกระเทียมนี่ครับ นะครับจะเป็นจังไดนะครับขอพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งมาชมนะครับ นี่ครับ แต่ละ ทีนะครับถือว่าใหญ่นะครับ หัวได้มาตรฐานครับพี่น้องนะครับ ปีนี้นะครับ เอฟ ซี บ่ผิดหวังครับ นะได้หอม ได้กระเทียมนะครับไปกิน ตาม สั่งตาม โปรแกรมนะครับที่ล่อ นะครับก็ถือว่า ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วครับ นะครับ ลองมึงนะครับพี่น้องนะครับไล่ก็กว่านี่นะครับสีได้จักตัน นะครับมาดูมาชมครับพี่น้อง นะครับก็ถือว่า เริ่มเก็บเกี่ยวแล้วครับ ผลผลิตก็ถือว่า ออกสู่ตลาดนะครับ ปีนี้ กระเทียมนะครับก็อยู่ในราคานะครับ ร้อยหนึ่งถึงร้อยยี่สิบครับ นะโลหนึ่งนะครับ นะ ฉะนั้นนะครับปีนี้ก็ถือว่ากระเทียมแพงครับ นะหอมนี่ถือถือครับพี่น้องนะครับ หอมนี่ถือโพดนะครับกระเทียมนี่โอเคอยู่ครับ ปีหน้าหนุ่มวังหินนะครับจะลงแต่ กระเทียมครับ กระเทียมสีเกตรับประกันนะครับหายห่วงครับ นะอยู่ทนนะครับ บ่มีรีบบ่มีอวมบ่มีบวมนะครับ นะฉุน บ่แห้งครับมีแต่หอมนะครับ เหมาะสำหรับ ใส่นะครับ บ่ว่าจะเป็นห่อสมปลานะครับ นะตำน้ำพริกต่างๆครับบ่เปลืองครับแกะหัวสองหัวนี่โอเคเลยครับพี่น้องนะครับก็ถือว่ามาตรฐานนะครับ สำหรับพี่น้องที่ พ่อกระเทียมนะครับชอบกินกระเทียมนะครับ หนุ่มวังหินนี่นะครับเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบ บริโภคกระเทียมนะครับเพราะว่ากระเทียมนี่นะครับใส่หลายๆอย่างนะครับเพราะว่าจะเป็น เนื้อย่างนี่สินะครับเนื้อย่างเกาหลีนี่ครับโอ้ได้กระเทียมนะครับบ่ว่าจะเป็นลาบนะครับก้อยนะครับ นะพวกนี้นี่ครับกระเทียมนี่นะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการ ซอยให้ อาหารนะครับอีสานพื้นบ้านเฮานี่อร่อยอร่อยครับพี่น้อง นะครับก็ถือว่า เริ่มกู้แล้วครับพี่น้องนะครับผ่านครับพี่น้องนะครับ ก็ถือว่า ได้ ผลผลิตนะครับนะ ออกสู่ตลาดปีนี้ก็ งามครับ นะงามครับนะครับ จังไดก็หลังจากตากแล้วนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับสนใจนะครับซ้ำจากหนุ่มวังหินนะครับโลละร้อยนะครับถึงร้อยเศร้านะครับ นะ ราคากันเองนะครับต่อรองกันได้นะครับ เอฟ ซี หนุ่มวังหินนะครับจะเป็นกรณีพิเศษครับนะหากมีความสนใจ นะครับรับประกันนะครับสินค้าคุณภาพครับเกรด เอ ปลอดสารพิษครับ หนุ่มวังหินทำเองนะครับตั้งแต่ต้นนะครับเราสังเกตว่า ถ้าท่านดูคลิปนี่ท่านจะหู้เลยนะครับว่าหนุ่มวังหินนี่บ่ค่อย ใส่นะครับสารเคมีนะครับ สิเน้น นะครับปลอดสารพิษนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับฉะนั้นจะสังเกตได้จาก พวกแมลงนะครับต่างๆนะครับเวลามันมากัดก่อนหรือว่ามันมากินนี่นะครับมันจะกัดใบนู่นนี่นั่นนะครับหนุ่มวังหินก็จะเน้นนะครับเห็นอกเห็นใจผู้บริโภคคือกันนะครับพี่น้องนะครับ ก็ถือว่า คลิปนี้นะครับก็คงจะ ถืออกถือใจนะครับพี่น้องนะครับที่รอคอยนะครับ นะว่าย่ำใดหนุ่มวังหินนะครับสิเก็บกู้นะครับก็ได้เก็บกู้ให้เบิ่งเลยนะครับพี่น้องนะครับอันนี้ลองเบิ่งแปลงหนึงนะครับ นะลองเบิ่งแปลงหนึงครับ นี่ครับ ถือว่าหัว ใหญ่พอสมควรครับผ่านครับพี่น้องนะครับ หลังจากนี้นะครับ อีก หนึ่งสัปดาห์นะครับกะ กู้แล้วนะครับพี่น้องนะครับ จังไดก็ฝาก ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นขวัญและกำลังใจให้หนุ่มวังหินเด้อครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หนุ่มวังหินขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง <laughs>